หม่าล่าชั่งขีดร้านนี้ซุปอร่อยมาก น้ำจิ้มก็ดีกินกับอะไรก็เด็ดและยังมีหม่าล่าผัดแห้งที่รสชาติจัดจ้าน ของทอดหมูกรอบหรือหม่าล่าเสียบไม้ที่นี่เขาก็ดี ของที่ให้เลือกตักก็เยอะเพลินตาสุดๆ เป็นร้านขวัญใจชาวเมืองชลหลายคนเลย วันนี้ต้องพามาชูที่ร้าน Mega Soup ไหนเป็นร้านประจำใครบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ที่นี่เขาเป็นร้านหม่าล่าทั่งชั่งกิโล อยากกินมากน้อยแค่ไหนก็ตักได้ตามใจได้เลย และน่าจะเป็นที่เดียวที่มีของให้เลือกถึง สองร้อย รายการ ของไม่ได้โบโบเบ้เบ้คัดมาแล้วทุกตัว อย่างหมูก็เป็นหมูอนามัยมีทั้งสันคอสันนอกสามชั้นเขาเติมของใหม่สดกันตลอด และใครที่เป็นสายเนื้อที่นี่เขาก็มี เขาคัดส่วนที่อร่อยที่สุดมาแล้ว สายสุขภาพก็มีทั้งอกไก่และสันในไก่ หรือว่าจะเป็นของทะเลก็มีให้เลือกหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมึกแมงกะพรุนหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ เนื้อปลาก็มีให้เลือกทั้งดอลลี่ปลาทรายแล้วก็ปลาทับทิม และ สาม ตัวนี้เราชอบมากๆ เป็นถั่วแระญี่ปุ่นข้าวโพดแกะเม็ด เต้าหู้ญี่ปุ่นลูกเล็กๆ อันนี้อร่อยเลยกงช่ายกับโอสุนที่นี่เขาก็มี และอันเนี้ยทีเด็ดเป็นหน่อไม้เผ็ดเอามากินกับซุปหม่าล่าคือเลิศสุดๆ นอกจากนี้เขายังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและของทอดด้วยนะ อย่างตัวของทอดอยากกินอะไรก็หยิบได้เลยขีดละ ยี่สิบเก้า บาท อันนี้เขารวมราคาทอดไว้ให้แล้วนะ นอกจากนี้ในตู้ยังมีหมูกรอบกับกุ้งที่สามารถกินได้ทั้งเปลือก ถ้าอยากกินก็หยิบไปที่เคาน์เตอร์ได้เลย ตักกันให้จุใจกันแล้วก็ถึงขั้นตอนการชั่งขีดและเลือกน้ำซุป ที่นี่เขามีถึง แปด ซุปเลยนะ หรือถ้าใครอยากกินตัวผัดแห้งก็เพิ่มแค่ สิบ บาท ตักขั้นต่ำแค่ สองขีด จะบอกเลยว่าอันนี้ต้องสั่งกันนะเพราะมันเด็ดมากๆ ต่อมาจะเป็นส่วนของเครื่องดื่ม ที่นี่เขามีให้เราเลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่า น้ำชาหรือน้ำผลไม้นำเข้า หรือว่าจะเป็นน้ำชงแบบไทยๆที่นี่เขาก็มีด้วยนะ เขาจะมีราคาติดแบบชัดเจน ในส่วนของน้ำแข็งคือฟรีบริการตัวเองได้เลย ส่วนตัวบาร์น้ำจิ้มที่นี่มีให้เลือกปรุงเพียบ จะมี base ให้สี่ตัว มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้หม่าล่า น้ำจิ้มงา แล้วก็ซีฟู้ด ของปรุงรสต่างๆก็มีให้เลือกเยอะสามารถปรุงได้ตามใจตัวเองต้องการได้เลย ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่า ที่เราสั่งมาวันนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้น ตัวแรกเป็นซุปกระดูกหมูหม่าล่า ตัว base ซุปกระดูกรสชาติหวานหอมกลมกล่อมมาเจอกับหม่าล่าที่เผ็ดชาคือดีมากๆ ส่วนใครไม่ทานเผ็ดสามารถแจ้งพนักงานได้เลย เขาจะกรองตัวพริกกับหม่าล่าออกให้ แต่ใครที่ชอบกินรสชาติจัดต้องถูกใจ เพราะเขาทำรสชาติออกมาได้ถึงเครื่อง รสชาตินวลๆหอมๆเผ็ดชาลิ้นสุดๆ ส่วนตัวนี้เป็นซุปกระดูกหมูต้มยำ ตอนแรกคิดไว้จะเหมือนต้มยำน้ำข้นทั่วไป แต่ไม่ใช่เลยน้องจะมีความนวลความละมุนกว่า หอมเครื่องต้มยำกันแบบเต็มๆ ส่วนชามนี้เป็นตัวต้นเรื่อง ตัวนี้เป็น base ซุปของทุกชามเป็นซุปกระดูกหมู เห็นใสๆแบบนี้รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะ มีความหวานหอมละมุนกินได้เรื่อยๆ เราเลยเอากุ้งนี่มากินกับซุปนี้โดยเฉพาะ อร่อยและเข้ากันมากๆเลยอะส่วนตัวซุปน้ำดำที่นี่ทำออกมาได้ดีมาก อร่อยหวานหอมมีความไลท์และยิ่งเอามากินกับเครื่องที่ตักมายิ่งดี คืออร่อยมากๆเป็นซุปโปรดของเราในวันนี้เลย อย่างที่เราบอกไปใครมาที่นี่ก็อยากให้ลองหม่าล่าผัดแห้งด้วย เขาผัดมาได้ขลุกขลิกเข้มข้น คือเคลือบทุกเส้นทุกเนื้อสัตว์ที่เราตักมา รสชาติเผ็ดร้อนชาลิ้นกำลังดี เขาผัดออกมาได้รสชาติดีแบบมากๆเลยอะบอกเลยนะใครมาที่นี่ไม่ได้ลองชามนี้คือพลาดมากๆ ในส่วนของทอดที่เราตักมาก็มีหลากหลายเลย เป็นของจุกจิกกินเล่นระหว่างรอซุป แต่ตัวที่เราอยากแนะนำจริงๆเป็นตัวหมูกรอบเขาทอดออกมาหนังน้องคือฟูกันแบบมากๆ และยิ่งจิ้มกินกับซีอิ๊วหวานยิ่งเด็ดเข้าไปใหญ่ ตัวหนังหมูคือกรอบสะเทือน ตัวเนื้อก็ไม่ได้แห้งแถมรสชาติยังอร่อยอีก และใครที่ชอบกินหม่าล่าเสียบไม้ที่นี่เขาก็มี ราคาเริ่มต้นแค่ไม้ละสิบบาทเท่านั้น ที่นี่เป็นอีกหนึ่งร้านหม่าล่าชั่งกีที่เราอยากแนะนำซุปคืออร่อยมากของเลือกตักก็มีให้หลากหลาย น้ำจิ้มก็อร่อยบริการก็ดีร้านก็โปร่งโล่งสบาย ใครที่อยู่แถวเมืองชลต้องรีบตามมาลองกันนะ ตัวร้านเขาตั้งอยู่เส้นพญาสัจจาก่อนถึงทางเข้าวิทยาลัยเทคโนโลยีชลพินิจเปิดทุกวันเลย สิบโมงถึงห้าทุ่มแต่ปิดรับออเดอร์สุดท้ายแค่สี่ทุ่มเท่านั้นนะ เนี่ยมาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันเลยที่ Mega Soup